สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันอีกครั้งเลยครับสำหรับประจำวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมครับกับวันแม่แห่งชาติเลยครับกับประเด็นของข่าวสารฟุตบอลของตารางทลีกประจำวันอยู่แล้วเลยครับประเด็นข่าวสารแรกคนนี้ครับเราขอมามอบกันที่ทางฝั่งของน้องใหม่ของศึกทีหนึ่งกันหน่อยครับอย่างพลังการ เอฟ ซี วันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องฮาๆกันหน่อยครับแต่ก็น่ารักเลยครับมาเล่าให้ฟังกันเลยครับเกี่ยวกับอดีตแข้งของพรีเมียร์ลีกเลยครับอย่างทางฝั่งของทาวเซนเลยครับแข้งวัยสามสิบสี่ปีที่ได้เพิ่งตัดสินใจครับย้ายเข้ามาค้าแข้งที่เมืองไทยเลยครับกับพลังการ เอฟ ซี แต่เหตุผลที่สำคัญครับที่เจ้าตัวนั้นครับมาประเทศไทยบอกเลยเลยครับทำเอาแฟนบอลครับขำกันทั้งโซเชียลเลยครับเพราะเขาได้ออกมาสัมภาษณ์เลยครับว่าสิ่งแรกที่เขาตามหาทันทีครับที่มาถึงประเทศไทยนั่นก็คือตีนไก่นั่นเองนะครับและโดยซึ่งทางนี้ครับเจ้าตัวยังเล่าอีกเลยครับว่าตีนไก่เนี่ยเลยครับเป็นเมนูที่ยอดฮิตในเอเชียและประเทศไทยพอลงเครื่องปุ๊บเลยครับก็รีบหากินทันทีนอกจากนี้ครับทางฝั่งของทาวเซนนั้นครับยังปลื้มวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของกาญจนบุรีบ้านใหม่ของเจ้าตัวครับบอกเลยเลยครับว่าที่นี่มีตลาดเกษตรกรครับทุกแห่งหนเลยครับอาหารสดผลผลิตธรรมชาติครบเป็นแบบบรรยากาศที่ผ่อนคลายสุดๆซึ่งอย่างไรก็ตามครับแฟนบอลพลังการครับเตรียมที่เจอกันเลยครับนัดแรกวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ครับพวกเขาครับจะบุกไปเยือนราชบุรีเลยครับที่ราชบุรีสเตเดียมในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับงานนี้ครับนอกจากจะได้ดูบอลแล้วเลยครับใครรู้ร้านตีนไก่อร่อยครับก็อย่าลืมไปบอกพี่ทาวเซนกันด้วยเลยครับขยับมาดูต่อที่ทางฝั่งของพลังการนี่เลยครับแต่เป็นเรื่องราวของทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับกุนซือวัย ห้าสิบห้า ปีของมาเร็กพลังการนี่เลยครับโดยล่าสุดเลยครับโค้ชโอ่งถึงกับตัวสั่นเลยครับเมื่อได้เจอกับทาวเซนตัวจริงโดยโค้ชโอ่งยอมรับตรงๆเลยเลยครับว่าแค่ได้เจอกับแอนดรอยทาวเซนอดีตปีกทีมชาติของอังกฤษตัวเป็นๆครับถึงกับสั่นเพราะในชีวิตกับการคุมทีมฟุตบอลไม่เคยร่วมงานกับผู้เล่นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนโดยเจ้าตัวนั้นครับยังบอกอีกเลยครับว่าการเตรียมทีมปีนี้ครับความคาดหวังจากผู้บริหารและแฟนบอลสูงมากเลยครับซึ่งมันก็กดดันเป็นเรื่องปกติของงานโค้ชถึงตัวผู้เล่นครับจะมาช้าในช่วงปรีซีซั่นแต่ก็เป็นแข้งระดับคุณภาพมาช้าครับแต่มาจริงก็ได้ปรับตัวกันเร็วเกินคาดครับถึงจะยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โค้ชครับขอเวลาตั้งแต่อีกนิดรับรองว่าผลงานไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังโค้ชโอ่งยังย้ำอีกเลยครับว่าเป้าหมายปีนี้ครับคือทำให้ดีที่สุดและต้องไปให้ถึงหรืออย่างน้อยครับที่สุดต้องใกล้เคียงเลยครับเพื่อที่จะปูทางกับเสริมทัพเพิ่มในอนาคตบอกเลยเลยครับว่าปีนี้มาแรกพลังการครับไม่ธรรมดาเลยครับเพราะมีทั้งโค้ชมากประสบการณ์และแข้งครับพรีเมียร์ลีกเข้ามาร่วมทัพนั่นเองนะครับครับไปดูตอนที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เลยครับมาดูเรื่องราวของรถแรงจากฝั่งแชมป์เก่าบุรีรัมย์กันบ้างเลยครับหลังจากได้เปิดตัวเสื้อเยือนเลยครับหรือเสื้อเหย้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไปเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาครับพร้อมกับราคาตัวละ แปดร้อยสี่สิบ บาทเลยครับแฟนบอลก็แห่จองกันแบบไฟลุกครับจนโซนเอาเลยครับ สามหมื่น ตัวในแค่เวลาหนึ่งวันล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับเสื้อเยือนล็อตแรกจำนวนเท่ากันเลยครับ สามหมื่น ตัวก็ถูกปล่อยให้แฟนบอลได้จับจองเลยครับและใช่เลยครับเรื่องมันก็เหมือนเดิมหมดเกลี้ยงเลยครับแค่คิดตัวเลขคร่าวๆครับบุรีรัมย์ก็กวาดรายได้จากการขายเสื้อรวมทั้งเย้าทั้งเยือนครับรวมแล้วห้าสิบล้านสี่แสนบาทในเวลาไม่ถึงสิบวันก่อนที่จะเปิดฤดูกาลบอกเลยเลยครับว่าทั้งผลงานในสนามและการตลาดนอกสนามครับบุรีรัมย์เขาเอาทุกด้านจริงๆเลยครับข่าวสารที่สี่ครับขยับไปดูต่อที่ทางฝั่งของเกมอุ่นเครื่องของเมืองทองเลยครับกับความร้อนแรงในช่วงปรีซีซั่นยังคงต่อเนื่องเลยครับสำหรับเมืองทองครับที่เพิ่งลงสนามอุ่นเครื่องเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับพบกับอัสสัมชัญยูไนเต็ดทีมจากศึกไทยลีกสามครับส่วนภาคตะวันตกและผลออกมาแบบขาดลอยสุดๆเลยครับเมืองทองถล่มไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยครับซึ่งเกมนี้ครับเมืองทองได้ประตูจากทางฝั่งของเอมินโรบักเลยครับเหมาสองประตูครวิทยาศาสตร์อีกสองประตูและคณะคำยกเจ้าเซเบียและทางฝั่งของเจ้าริดมอนดาโกเลยครับคนละหนึ่งประตูและซึ่งหลังเกมนี้ครับทีมก็เตรียมที่จะเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการครับในวันพรุ่งนี้เลยครับวันพุธที่สิบสามสิงหาคมก่อนที่จะประเดิมเกมไทยลีกนัดแรกที่จะเปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาคมครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเลยครับบอกเลยเลยครับว่าฟอร์มจริงกระจุยแบบนี้ครับแฟนบอลของเมืองทองมีลุ้นเลยครับมาตั้งแต่นัดแรกเลยเลยครับไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ศึกไทยลีกสองกันเลยครับอย่างทางฝั่งของข่าวใหญ่จากแดนใต้นครศรียูไนเต็ดครับได้ประกาศแต่งตั้งทางฝั่งของโค้ชมาค่ะหอประสาทสุขเลยครับหรือที่แฟนบอลรู้จักกันดีในชื่อของโค้ชกอบเข้ามารับหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้สอนในฤดูกาลสองพันยี่สิบห้ากันเลยครับและทางฝั่งของโค้ชกอบนั้นครับแข้งวัยห้าสิบสองปีครับถือใบอนุญาตโค้ชระดับ A License เลยครับผ่านการคุมทีมมาแล้วนับไม่ถ้วนทั้งปัตตานี เอฟ ซี อุบลยูไนเต็ดและก็กวาดแดนใต้ไปหมดเลยเลยครับสตูลยูไนเต็ดนารายยูไนเต็ดสงขลา เอฟ ซี และล่าสุดอยู่กับพัทลุง เอฟ ซี นอกจากนี้ครับยังเคยเป็นผู้ช่วยผู้สอนผู้จัดการทีมครับอย่างบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ร่วมงานกับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดเลยครับในศึกไทยลีกในฤดูกาลสองพันสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามอะไรครับไม่ใช่แค่โค้ชใหม่เลยครับนครศรีครับยังเสริมทัพด้วยการเปิดตัวทางฝั่งของแอนนินวิกนินวารันเลยครับแข่งทีมชาติมาเลเซียชุดยูยี่สิบสามปีแข่งวัยยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรที่เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและเซนเตอร์แบ็กติดทีมชาติมาแล้วห้านัดด้วยกันเลยครับซึ่งเส้นทางลูกหนังของแอนนินนั้นครับไม่ธรรมดาเลยครับผ่านศูนย์เยาวชนทั้งในลีกของมาเลเซียและยุโรปก็เคยฝึกอยู่ในลีกของเยอรมันกับอีกหลายทีมทั้งชุดยูสิบเก้าปีและยูยี่สิบเอ็ดปีล่าสุดเลยครับต้นสังกัดของเจ้าตัวครับก็คือสโมสรวาโฮมาฮามอะไรครับก่อนที่จะหมดสัญญาในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ บอกเลยเลยครับว่าทั้งโค้ชใหม่และแข้งใหม่คนนี้ครับมังกรแดนใต้ฤดูกาลนี้ครับมาเพื่อลุยจริงๆเลยครับขยับไปดูตอนที่อีกหนึ่งน้องใหม่ของศึกที่สองเลยครับอย่างทางฝั่งของปัตตานี เอฟ ซี ครับได้เดินหน้าเสริมทัพกันอย่างต่อเนื่องเลยครับล่าสุดเลยครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของภัทรพลจันทร์สุวรรณเลยครับหรือที่แฟนบอลรู้จักกันในชื่อของเจ้าเอิร์ธเลยครับ ริมเส้นเท้าคมเจ้าพ่อฟรีคิกจากขอนแก่นยูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเต็มๆเลยครับโดยทางฝั่งของเจ้าเอิร์ธนั้นครับหรือภัทรพลเลยครับแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีครับเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องของลูกตั้งเตะสุดแม่นเลยครับโดยเฉพาะการยิงฟรีคิกที่หวังผลได้สูงเลยครับผ่านประสบการณ์การแข่งในศึกไทยลีกและศึกไทยลีกสองมาแล้วกับอีกหลายทีมทั้งชลบุรีนครราชสีมา เอฟซีและขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดและการมาของภัทรพลนั้นครับถือเป็นการเพิ่มมิติการโจมตีริมเส้นเลยครับให้กับปัตตานีได้อย่างน่าสนใจเพราะนอกจากมีสปีดเลยครับและการครอสบอลที่แม่นยำยังมีทีเด็ดเลยครับลูกยิงไกลที่ช่วยปลดล็อกเกมได้ในสถานการณ์ที่กดดันแฟนบอลปัตตานี เอฟซีครับลุ้นกันได้เลยเลยครับว่าในฤดูกาลหน้าเจ้าเอิร์ธครับจะงัดลูกฟรีคิกแบบสวยๆครับมาให้เห็นกันอีกกี่ครั้งนั่นเองครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ